สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็จะมาครับ แต่งข่าเหลืองนะครับ ส่งร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ข่าเหลืองจากสวนที่ปลูกไว้นะครับ นี่ก็ขุดออกมานะครับ นี่ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าแช่ ด่างทับทิมไว้ก่อนนะครับ ก็ข่าเหลือง ที่ปลูกไว้นะครับ ตอนนี้ก็มีออเดอร์ สามสิบโลนะครับ ส่งร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ตัดแต่งกิ่ง แต่งแต่งรากนะครับ อันนี้ก็แช่ไว้ก่อนเดี๋ยวก็จะแต่งอีกนะครับ ข่าเหลือง สีสวยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราแต่งอีกมันก็จะสวยกว่านี้นะครับ ก็จะลำก็ประมาณนี้นะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ แล้วก็แต่งกิ่งนะครับ แต่ง กิ่งแต่งรากนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้แต่ง นะครับ ก็ตัดต้นไว้เฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะแต่ง แต่งรากนะครับ ตัดรากตัวนี้แล้วก็ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ เอามาแช่ ด่างทับทิมนะครับ ให้มันสดนะครับ นี่ครับ ข่าเหลือง ตัวนี้ส่งร้านก๋วยเตี๋ยวก็คือกันเองก็อยู่ที่กิโลละสี่สิบบาทนะครับ สี่สิบบาท แต่งกิ่งให้เอแต่งแต่งรากแต่งอะไรให้นะครับ อยู่ที่สี่สิบบาทนะครับ ก็ออเดอร์สามสิบโล นะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ก็อยู่ได้ครับมันสามสิบโลได้อยู่นะครับ ก็ยังมีอีกนะครับผมก็ ฝากติดตามครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนี่ข่าเหลืองสวยๆนะครับผมสวยๆ ขอบคุณครับผม